สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 876 การฝากให้ศิษย์คนหนึ่งไปกล่าวบอกประมุขซืออวินว่าเขาลงมือล้างแค้นให้นางแล้วต้วนหลิงเทียนก็ได้คิดทบทวนมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่วู่วามฝากฝังไปเรื่อยเปื่อย ถึงแม้การบุกเข้าวังหลวงไปช่วยป่ายลี่หงเขาจะปลอมแปลงรูปโฉมไปแต่ในเมื่อซืออวินเป็นอาจารย์ของเฟิ่งเทียนหวูเขาจึงไม่คิดจะปกปิดนาง สำหรับเรื่องศิษย์ส่วนตัวของประมุขซืออวินที่ต้วนหลิงเทียนฝากให้นางไปส่งข้อความคนนี้ตอนที่ต้วนหลิงเทียนเจอกับเฟิ่งเทียนหวูครั้งแรกในนิกายอัคคีล่องลอยเขาก็ได้รับทราบจากเฟิ่งเทียนหวูตั้งมาว่าศิษย์พี่หญิงของนางคนนี้เดิมทีเป็นเด็กกำพร้าแต่ได้อาจารย์รับมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังเล็กๆเช่นนั้นนางจึงเห็นซืออวินเป็นดั่งมารดาแท้ๆและเป็นห่วงเป็นใยซืออวินยิ่งกว่าใคร เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงไม่กลัวว่านางจะแพร่งพรายเรื่องนี้ออกมาเพราะนั่นจะเป็นการชักนำเพศภัยมาสู่อาจารย์ที่นางรักและเคารพไม่ต่างจากมารดา และถึงแม้ว่านางจะพลั้งเผลอแพร่งพรายเรื่องราวออกมาแต่เกรงว่าคงมีน้อยคนที่จะเชื่อนาง เพราะตอนที่ต้วนหลิงเทียนบุกมายังวังหลวงกระทั่งฆ่าจูมูจื่อและอวินคุณไป เขาได้ใช้โฉมหน้าที่ปลอมแปลงขึ้นมาด้วยทักษะลับแปลงโฉมที่ผู้เฒ่าหัวถ่ายทอดมาให้ อีกทั้งเขาเองก็ตระหนักได้ชัดเจนว่าจูหยวนกับจูเลียได้พยายามตรวจสอบเขาด้วยสำนึกเทวะนั่นทำให้ทั้งคู่คงเชื่อไปแล้วว่านั่นคือใบหน้าที่แท้จริงของเขา ทักษะลับแปลงโฉมของผู้เฒ่าหัวนับว่าเป็นยอดวิชาปาฏิหาริย์ก็ว่าได้น่ากลัวในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าคงยากจะมีบุคคลที่สองที่สำเร็จทักษะแปลงโฉมอันไร้กาจเช่นนี้อีกกระทั่งคงยากจะมีใครล่วงรู้ถึงการดำรงอยู่ของทักษะแปลงโฉมเลิศล้ำถึงขั้นไร้ร่องรอยให้สืบสาวแบบนี้ กระทั่งต่อให้เรื่องนี้เริ่มลือกันออกมาต้วนหลิงเทียนยังเชื่อว่าจูหยวนกับจูเลี่ยเองคงเป็นสองคนแรกที่ออกมากล่าวยืนยันความบริสุทธิ์ให้ตัวเขา หลังจากที่ออกจากนิกายอัคคีล่องลอยแล้วต้วนหลิงเทียนก็เลือกที่จะเดินทางออกจากประเทศฝูเฟิงทันทีไม่คิดย้อนกลับไปเมืองหลวงอะไรอีก ไม่รู้ป่านนี้เทียนหวูไปอยู่ที่ไหนแล้วแถมเรื่องท่านพ่อท่านแม่เองก็ยังมืดแปดด้านบ้าจริงหากข้าไม่พลั้งมือทำลายหยกบันทึกเสียงนั่นไปป่านนี้ข้าคงได้เจอท่านพ่อท่านแม่แล้ว จากที่เฉวียนได้บอกมาสมควรเป็นคนของท่านพ่อที่พาตัวเสี่ยวเฟยเอ๋อไปไม่รู้จริงๆว่าท่านพ่อไปรู้ได้ยังไงว่าเสี่ยวเฟยเอ๋ออยู่ที่คฤหาสน์คลื่นขจี ในขณะที่เดินทางออกจากประเทศฝูเฟิงใจต้วนหลิงเทียนก็ล่องลอยครุ่นคิดไปไกล เคอเอ๋อไม่รู้ป่านนี้เจ้ากับลูกเป็นอย่างไรแล้วจะปลอดภัยดีกันอยู่ไหม ตอนที่ได้รู้ว่าลี่เฟยสมควรอยู่กับบิดาของเขาแล้วในใจต้วนหลิงเทียนก็บังเกิดความรู้สึกโล่งงอกไปเปราะหนึ่งทว่าด้านเคอเอ๋อนั้นเทียบกับลี่เฟยที่สมควรปลอดภัยแล้วสถานการณ์ของนางเป็นอย่างไรบ้างเขาไม่อาจรู้ได้เลย จึงทำให้ในใจเป็นกังวลมาก หลังออกจากเขตอิทธิพลของคฤหาสน์หลิงหนานหยวนต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดจะแวะที่คฤหาสน์คลื่นขจีแต่อย่างใดทว่าเลือกจะมุ่งหน้าไปยังตำหนักฟ้าลี้ลับโดยตรง ในฐานะขุมพลังกึ่งชั้น3ที่มีอยู่ไม่มากในภูมิภาคเบื้องล่างของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าตำหนักฟ้าลี้ลับนั้นปกครองพื้นที่ทางตอนเหนือในภูมิภาคเบื้องล่างของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าและต่อให้ต้วนหลิงเทียนเดินทางโดยไม่พักเขาก็ต้องใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะไปถึง แน่นอนว่าด้วยพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนในตอนนี้ การเดินทางโดยไม่ได้นอนหลับพักผ่อนติดต่อกันทั้งเดือนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปเจียนครบเดือนต้วนหลิงเทียนก็มาถึงพื้นที่ปกครองของตำหนักฟ้าลี้ลับในที่สุด พื้นที่แถบนี้ยังเรียกกันอีกอย่างว่ามณฑลฟ้าลี้ลับ ความกว้างใหญ่ของมณฑลฟ้าลี้ลับนั้นเทียบได้กับเขตอิทธิพลหลักของขุมพลังชั้น 4 จำนวน2ขุมพลังควบรวมเข้าด้วยกันที่สำคัญ1ใน2ขุมพลังชั้น 4 ที่อยู่ในมณฑลฟ้าลี้ลับก็ไม่ใช่ขุมพลังแปลกใหม่สำหรับต้วนหลิงเทียนแต่อย่างไรเพราะมันไม่ใช่ขุมพลังอื่นใดเป็นคฤหาสน์คลื่นคลั่ง หลิวหงกวงอาวุโสลำดับ2ของคฤหาสน์คลื่นคลั่งนั้นเป็นหนึ่งในผู้ดูแลการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องที่จัดขึ้นในเขตอิทธิพลหลักของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่อง เดิมทีต้วนหลิงเทียนก็คิดจะเข้าร่วมกับคฤหาสน์ข้ามฟ้าหรือไม่ก็คฤหาสน์คลื่นคลั่งแต่พอเขาบังเอิญได้รับทราบว่าตำหนักฟ้าลี้ลับกำลังเฟ้นหาอัจฉริยะเป็นศิษย์เขาก็เปลี่ยนใจแทบจะทันทีและทิ้งให้หลิวงงกวงกับเริ่นจงรอเกอร์ และเริ่นจงที่ว่านั่นก็เป็นถึงรองผู้นำคฤหาสน์ข้ามฟ้า สำหรับเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกผิดไม่น้อย เช่นนั้นวันหน้าหากมีโอกาสเขาจะต้องหาทางตอบแทนคฤหาสน์ข้ามฟ้าและคฤหาสน์คลื่นคลั่งแน่นอน หลังจากที่มาถึงมณฑลฟ้าลิ่วล่องแล้วต้วนหลิงเทียนก็เลือกที่จะแวะพักที่เมืองใหญ่แห่งหนึ่งที่เขาบังเอิญเหินผ่านและเป็นที่แน่นอนว่าเขาย่อมไม่พลาดการเข้าไปเก็บข้อมูลในเหลาอาหาร ต้วนหลิงเทียนที่เข้ามาในเหลาอาหารใหญ่โตและดูหรูหราแห่งหนึ่งเพิ่งนั่งลงก้นไม่ทันอุ่นก็ได้ยินเสียงสองเสียงแว่วดังเข้าหู เฮ้ เจ้าได้ยินเรื่องนี้แล้วหรือไม่เห็นว่านายน้อยของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องที่เรียกว่าฉีจิ้งอันใดนั่น มันถึงกับตกตายคาการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องล่ะ อ๋อเรื่องนี้น่าหรือข้าได้ยินมาแล้ว ยังกล่าวกันว่าในการประลองยังมียอดฝีมือที่ไร้กาจปานปีศาจปรากฏตัวขึ้นมา กระทั่งคฤหาสน์ข้ามฟ้ากับคฤหาสน์คลื่นคลั่งยังต้องตาพึงใจถึงกับยืนหยัดช่วยเหลือ แต่สุดท้ายยอดฝีมือพเนจรผู้นั้นกลับหายตัวไปดั่งนกหลุดกรงไม่ไว้หน้ารองผู้นำคฤหาสน์ข้ามฟ้าเริ่นจงกับอาวุโสลำดับสองของคฤหาสน์คลื่นคลั่งหลิวงงกวง อันที่จริงเรื่องนี้ก็เข้าใจได้มิยากด้วยพลังฝีมือกล้าแข็งของมัน อย่าว่าแต่ขุมพลังชั้นสี่เลยต่อให้เป็นขุมพลังกึ่งชั้นสาม ข้ากลัวว่ายังจะรีบไปเชิญให้มันเข้าร่วมด้วยซ้ำ นอกจากนี้แดนลับเซียนของตำหนักฟ้าลี้ลับเองก็ใกล้จะเปิดเต็มทีจึงประกาศรับสมัครอัจฉริยะที่อายุมิเกิน 40 ปีกันให้วุ่นข้าเชื่อว่าผู้ฝึกตนพเนจรผู้นั้นย่อมบังเกิดความสนใจและตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเป็นแน่ เฮ้ข้าว่าคนผู้นั้นคงไม่ปล่อยให้คฤหาสน์ข้ามฟ้ากับคฤหาสน์คลื่นคลั่งนกเพราะสาเหตุนี้หรอก เพราะจากที่ข้าทราบมาตอนที่จัดการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่อง ข่าวที่ตำหนักฟ้าลี้ลับเฟ้นหาอัจฉริยะที่บรรลุขอบเขตเซียนก่อนอายุ 40 ปียังมิทันแพร่ไปถึงเขตอิทธิพลหลักของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องเลยมิใช่หรือ ทั้งสองคุยกันเสียงดังไม่น้อยเช่นนั้นวาจาของพวกมันทั้งคู่ย่อมดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนชัดทุกคำยังทำให้เขาอดยิ้มออกมาเสียไม่ได้ เขาไม่คิดเลยว่าวีรกรรมที่เขาก่อไว้ในเขตอิทธิพลหลักของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องจะดั่งมาถึงมณฑลฟ้าลิ่วล่องนี้ได้ ไม่เพียงแค่นั้นนามลี่เฟิงของเขายังมีผู้คนจำนวนมากรู้จัก กล่าวกันว่าทางตำหนักฟ้าลี้ลับเองก็ได้ปิดประกาศเอาไว้เช่นกันว่าหากผู้ชนะอันดับหนึ่ง ในการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องยินดีเข้าร่วมกับตำหนักฟ้าลี้ลับทางตำหนักฟ้าลี้ลับยินดีที่จะมอบสิทธิ์เข้าแดนลับเซียนให้ทันทีมิจำเป็นต้องต่อสู้ช่วงชิงกับผู้อื่นยิ่งไปกว่านั้นตำหนักฟ้าลี้ลับจะพยายามสนับสนุนส่งเสริมด้านการบ่มเพาะอย่างดีที่สุด หยานับว่าคราวนี้ตำหนักฟ้าลิ่วล่องใจป้ำเสียจริง นี่เผยให้เห็นชัดว่าพวกมันกระสันอยากได้ตัวยอดฝีมือพเนจรอย่างลี่เฟิงมาเข้าร่วมขุมพลังมากมายเพียงใด เฮ้อแล้วจะให้ไม่กระสันกันได้อย่างไรไหว ลี่เฟิงนั้นอายุยังไม่ทันถึง40ปีทีแต่กลับบรรลุขอบเขตเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดเข้าไปแล้ว อันที่จริงต่อให้ตำหนักฟ้าลี้ลับไม่มอบสิทธิ์เข้าแดนลับเซียนให้หรือลี่เฟิงยังต้องกลัวว่ามีอาจใช้พลังฝีมือช่วงชิงมาได้ข้อเสนอนี้นับว่าช่างไร้ค่าสำหรับลี่เฟิงนัก บางทีลี่เฟิงอาจไม่สนใจข้อเสนอนี้ แต่เรื่องที่ตำหนักฟ้าลี้ลับกล่าวว่ายินดีสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการบ่มเพาะอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เล่าเช่นนั้นน่ากลัวว่าไม่นานพลังฝึกปรือของลี่เฟิงคงก้าวหน้าขึ้นด้วยความเร็วอัศจรรย์เป็นแน่ กระทั่งอีกมินานเผลอๆจะได้กลายเป็นเสาหลักของตำหนักฟ้าลี้ลับ นั่นสิ ข้าล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าในภูมิภาคเบื้องล่างของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเรากลับมีอัจฉริยะที่ไร้กาจปานปีศาจเช่นลี่เฟิงปรากฏตัวขึ้นมาได้เห็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ตำหนักฟ้าลี้ลับนะแต่ขุมพลังกึ่งชั้น3อื่นๆที่รับทราบเรื่องนี้แล้วก็พยายามประกาศข้อเสนอเพื่อล่อให้ลี่เฟิงมาเข้าร่วมกันทั้งนั้นเรียกว่าตอนนี้ให้เป็นขุมพลังกึ่งชั้น3ขุมพลังใดลี่เฟิงก็สามารถเข้าร่วมได้ทั้งสิ้นทั้งยังจะได้รับการดูแลส่งเสริมอย่างดีที่สุด น่าอิจฉาจัง ถึงข้าจะไม่เคยไปภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแต่ข้าว่าอัจฉริยะเบื้องบนก็ยากจะเทียบกับลี่เฟิงได้ไฉนมารดาข้าไม่ให้พรสวรรค์เช่นนี้กับข้ามาบ้างนะ เฮ้อแข่งอันใดแข่งใดแต่บุญวาสนาแข่งงันได้หรือแต่น่าเสียดายที่หลังจบการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องลี่เฟิงผู้นี้ก็คล้ายจะหายสาบสูญไปจากโลกล่าทางคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องเองก็ระดมออกตามล่าตัวหมายล้างแค้นให้นายน้อยของพวกมัน แต่เห็นว่าสุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวมิพบเจอร่องรอยใดๆไม่รู้คนไปอยู่ที่ใดกันแน่ อ้อเรื่องนี้บางคนลือกันว่าลี่เฟิงถูกยอดฝีมือที่มาจากภูมิภาคเบื้องบนต้องตาพึงใจ กระทั่งนำตัวไปยังภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแล้ว พวกเจ้าว่าเรื่องแบบนี้เป็นไปได้ด้วยหรือ ใต้ล่ามากอัศจรรย์มิว่าอันใดก็เป็นไปได้หมดแหละ อันที่จริงพวกข้าเองก็ได้ยินมาเช่นกันว่าลี่เฟิงผู้นี้ที่แท้เป็นอัจฉริยะจากภูมิภาคเบื้องบนที่ลงมาหาประสบการณ์จนจับพลัดจับผลูมาเข้าร่วมการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องทั้งหมดเป็นแค่การเดินทางเคี่ยวกรำฝึกฝนหมายขัดเกลาพลังฝีมือตัวเองเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนพบว่าตอนนี้ผู้คนมากมายล้วนสนทนากันถึงเรื่องของเขา แน่นอนว่าเขารู้ดีว่านี่คงเป็นเพราะเรื่องราวของเขาเพิ่งจะแพร่กระจายมาถึงมณฑลฟ้าลี้ลับได้ไม่นานคงต้องรอสักพักกว่าเรื่องราวจะซาลงคนเราย่อมเห่อของใหม่กันเป็นธรรมดาข่าวเรื่องราวอะไรก็เช่นกัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจเพราะเขาไม่คิดเลยว่าการเข้าร่วมการประลองจัดอันดับยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องคราวนี้จะทำให้เขากลายเป็นคนดังอย่างที่ไม่คิดไม่ฝันกระทั่งขุมพลังมากมายพากันยื่นข้อเสนอให้เขาแบบนี้ หรือว่าข้าจะเข้าร่วมตำหนักฟ้าลี้ลับในฐานะลี่เฟิงเลยดี ต้วนหลิงเทียนลอบคิดในใจ อย่างไรก็ตามหลังจากครุ่นคิดไปสักพักเขาก็ปัดความคิดดังกล่าวทิ้งไปทันทีไม่ดีกว่าด้วยพลังฝีมือของข้าตอนนี้ต่อให้ไม่ใช้ฐานะลี่เฟิงก็เข้าตำหนักฟ้าลี้ลับกระทั่งชิงสิทธิ์เข้าแดนลับเซียนอะไรนั่นมาได้ไม่ยากและเพียงเผยพลังฝีมือให้พวกมันเห็นคุณค่าเดี๋ยวทรัพยากรของตำหนักฟ้าลี้ลับก็ตกมาถึงมือข้าเอง เรื่องที่สำคัญที่สุดหากข้าเข้าร่วมตำหนักฟ้าลี้ลับโดยใช้ตัวตนลี่เฟิง เทียนหวูย่อมไม่มีวันรู้ได้เลยว่าข้าอยู่ที่ตำหนักฟ้าลี้ลับเช่นนั้นใช้ชื่อหลิงเทียนน่าจะเข้าท่ากว่าด้วยไหวพริบของเทียนหวูแม้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข้าหรือเปล่าแต่นางต้องระแคะระคายและมายืนยันด้วยตัวเองก่อนแน่นอน พอคิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็ตัดสินใจได้ชัดว่าจะเข้าร่วมตำหนักฟ้าลี้ลับในนามหลิงเทียน อย่างไรก็ตามยังมีเวลาเหลืออีกถึง10 เดือนกว่าที่ตำหนักฟ้าลี้ลับจะเริ่มการทดสอบคัดเลือกศิษย์เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายเขาหาเขาลูกหนึ่งที่อยู่ห่างไกลเมืองและความวุ่นวายก่อนที่จะขุดถ้ำบนเขากระทั่งยังปกปิดปากถ้ำเอาไว้อย่างดีไม่ให้มีลมฝนกล้ำกรายและวางเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติไว้ด้านใน หลังจากนั้นเพียงห้วงคิดร่างของเขาก็วุบเข้าไปในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทั้งยังเดินขึ้นไปยังชั้น3ทันที เวลา10 เดือนในโลกภายนอกนั้นในชั้น3ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติมันมากกว่า4 ปีเสียอีก ถึงแม้จะหักลบกับเวลาที่ต้วนหลิงเทียนต้องใช้เดินทางไปถึงตำหนักฟ้าลี้ลับแล้วเขาก็ยังเหลือเวลาฝึกฝนเบาะถึง4 ปีมีเวลาขนาดนี้พลังฝึกปรือของเขาต้องก้าวหน้าอีกครั้งแน่ และเขามั่นใจมากว่าจะสามารถยกระดับพลังฝึกปรือของเขาให้บรรลุเซียนดั้งเดิมขั้นสูงสุด ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงเริ่มบ่มเพาะพลังอย่างขยันขันแข็งอีกครั้ง เป็นธรรมดาที่ในขณะบ่มเพาะพลังเขาจะกอดกระบี่นิวสวรรค์เอาไว้และใช้ความสามารถแยกใจหลายทางพยายามทำความเข้าใจเคล็ดบำเพ็ญจิตเต๋ากระบี่สูงสุดอย่างยอดใจกระบี่เต็มกำลัง ต้วนหลิงเทียนได้เห็นซึ้งถึงพลังของยอดใจกระบี่แล้วเขาจึงทุ่มเทหมดใจให้เคล็ดบำเพ็ญจิตยอดใจกระบี่โดยที่ไม่สนใจวรยุทธ์เซียนอื่นใดอีกเลย เพราะต่อหน้ายอดใจกระบี่วรยุทธ์เซียนใดๆในดินแดนเทพยุทธ์เซียนเต๋าล้วนไม่อาจนับเป็นอะไรได้ เขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่อ่อนด้อยในเมื่อมีสิ่งที่ดีกว่าตั้งอยู่เบื้องหน้า ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนจมจ่อมในภวังค์บ่มเพาะในที่สุดอาจารย์ของหานเฉวียนก็ได้หวนกลับมาถึงคฤหาสน์คลื่นขจีและนำพาหานเฉวียนรวมถึงเจ้าตัวเล็กทั้งสามเดินทางออกจากคฤหาสน์คลื่นขจีมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่จะขึ้นไปยังภูมิภาคเบื้องบน พี่ใหญ่หลิงเทียน หานเฉวียนในที่กำลังจะเดินทางไปยังภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า หันมองกลับไปยังสุดขอบฟ้าไกลตาทิศทางหนึ่งตามสัญชาตญาณด้วยใบหน้าเศร้าซึม เมื่อไม่ทราบว่าจากกันคราวนี้อีกนานเพียงใดนางถึงจะได้เจอพี่ใหญ่หลิงเทียนของนางอีกครั้งทำให้ใจของนางบังเกิดความลังเลทั้งคิดถึงอยู่บ้าง ท่ามกลางหุบเขาแห่งหนึ่งอันมีบรรยากาศเงียบสงบหมู่เมฆเคลื่อนคล้อยลอยล่องไปตามสายลมเอื่อยๆปรากฏยอดเขาสี่ลูกอันสูงชะลูดทิ่มแทงทะลุหมู่เมฆขึ้นมายืนหยัดเย้ยฟ้าแยกย้ายกันตั้งทั้งสี่ทิศมองไปคล้ายเสาค้ำสวรรค์และโลกก็ไม่ปาน หากผู้ใดสายตาคมกล้าแลไปให้ละเอียดจะพบว่าณจุดศูนย์กลางของยอดเขาที่ตั้งอยู่ปานเสาค้ำสวรรค์ทั้งสี่ทิศปรากฏแผ่นดินหนึ่งที่แม้นเรียกว่าเกาะก็มิเกินเลยลอยล่องอยู่เหนือทะเลเมฆหมอก ด้วยเกาะนี้ลอยล่องอยู่เหนือทะเลเมฆหมอกผ่านให้บรรยากาศของมันหลับหนึ่งวิมานฟ้าอันเป็นที่สถิตของเทพเซียน การที่ไร้ซึ่งสิ่งใดยกจับประคองทว่ากลับลอยล่องอยู่กลางอากาศได้ราวไร้น้ำหนักเช่นนี้นับเป็นเรื่องน่าตื่นตาให้ผู้คนตะลึงลานมิใช่น้อย สวรรค์เกาะใหญ่โตเช่นนั้นกลับลอยล่องอยู่กลางอากาศได้จริงๆมันเป็นไปได้อย่างไรกัน บริเวณเชิงเขาของเขาสูงชันที่เป็นดั่งเสาค้ำสวรรค์ทั้งสี่ตอนนี้ปรากฏผู้คนมากมายมารวมตัวกัน สายตาที่ทั้งหลายมองไปยังเกาะที่ลอยอยู่กึ่งกลางปานเรือใหญ่ลอยลำอยู่บนทะเลเมฆหมอกเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ ในสายตาของพวกมัน การที่เกาะใหญ่โตแบบนี้กลับลอยล่องอยู่กลางหาวได้เป็นสิ่งที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกมันอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่ายังมีผู้คนไม่น้อยเช่นกันที่ยังคงความสงบอยู่ได้และไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรยังมีกระทั่งบางคนที่เผยสายตายามเหียดกล่าวเย้ยแดกดันผู้ไม่รู้เฮ้อพวกบ้านนอกเอ๋ยนี่พวกเจ้าไม่รู้กันจริงๆหรือว่าโลกล่ามีสิ่งที่เรียกว่าอาคมเซียนลอยตัว ก็แค่เกาะลอยได้เพราะอาคมเซียนแถมที่นี่คือตำหนักฟาลิปอันมีมรดกตกทอดมายาวนานเรื่องเท่านี้ยังนับเป็นเรื่องแปลกอันใด อาคมเซียนลอยตัว ท่ามกลางผู้คนต้วนหลิงเทียนที่ตอนนี้อยู่ในคราบหลิงเทียนก็กำลังจับจ้องมองไปยังเกาะลอยได้ไม่ว่างตา เกาะมือหือมาขนาดนี้แต่ลอยได้แน่นอนว่าทำให้เขาตกตะลึงอยู่บ้างแต่เขาตกตะลึงคนละเรื่องกับคนอื่นให้ตายเถอะต้องใช้พลังงานจ่ายไปยังค่ายกลกับข่ายอาคมพวกนั้นมหาศาลขนาดไหนกัน ถึงทำให้เกาะใหญ่โตขนาดนั้นลอยล่องอยู่ได้น่ากลัวว่าจำนวนหินเซียนที่ต้องจ่ายเป็นขุมพลังคงสภาพค่ายกลต่อวันจะมหาศาลจนขนหัวลุก สำหรับค่ายกลและอาคมเซียนอะไรต้วนหลิงเทียนย่อมมีความรู้อยู่บ้างจึงไม่ได้แปลกใจอะไรกับการเห็นเกาะลอยได้ ต้วนหลิงเทียนที่กำลังยืนปะปนอยู่ท่ามกลางฝูงชนนั้นวันนี้เขามาในมาดจอมยุทธเพนเจนสวมใส่ชุดจอมยุทธถือเรียบง่ายสีเขียวรูปร่างหน้าตาคราวนี้จัดว่าหล่อเหลาหักทว่าในอ้อมอกกับมีกระบี่ธรรมดาธรรมดาและดูไม่เข้ากับหน้าตาเล่มหนึ่งกอดไว้ กระบี่เล่มนี้ไม่ใช่ใดอื่นเป็นกระบี่นิวสวรรค์ การที่ต้วนหลิงเทียนมาปรากฏตัววันนี้ไม่ใช่เพราะเหตุผลใดอื่นแต่เพราะวันนี้เป็นวันที่ตำหนักฟ้าลี้ลับกำหนดไว้ว่าจะทำการคัดเลือกศิษย์อัจฉริยะที่บรรลุระดับเซียนก่อนอายุ 40 ปีต้วนหลิงเทียนเองก็ได้ออกจากการปิดด่านฝึกตนในเวลาที่เหมาะสมและเดินทางมาเตรียมตัวเฝ้ารอคอยอย่างสงบ หากเป็นสถานการณ์ตามปกติแล้วเป็นธรรมดาที่ตำหนักฟ้าลี้ลับจะไม่เปิดให้ผู้คนทั่วไปล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นอะไรที่ยากเย็นสำหรับคนธรรมดาที่จะเฉียดกลายเข้าใกล้ได้ถึงขนาดนี้ ทว่าวันนี้เนื่องจากตำหนักฟ้าลี้ลับจะทำการเฟ้นหาอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่บรรลุด่านพลังเซียนดั้งเดิมขั้นต้นขึ้นไปโดยที่มีวัยไม่ถึง 40 ปีเข้าร่วมจึงทำการเปิดยอดเขาทั้ง 4 และให้ผู้คนทั้งหลายเข้าร่วมการคัดเลือกกระทั่งรับชมได้อย่างไม่มีข้อกำหนด แน่นอนว่าแม้จะเข้าร่วมชมทั้งคัดเลือกอะไรได้แต่ก็จำกัดอยู่แค่บริเวณเชิงเขาทั้ง 4 เท่านั้น ตำหนักฟ้าลี้ลับกล่าวไปก็แบ่งออกเป็น5ส่วนและส่วนที่ครองอำนาจเหนือสุดก็คือเกาะที่ลอยล่องอยู่กลางหาวเกาะลอยฟ้าแห่งนั้นเป็นสถานที่ตั้งตำหนักหลักของตำหนักฟ้าลี้ลับเจ้าตำหนักและอาวุโสระดับสูงๆล้วนอาศัยอยู่บนตำหนักลอยฟ้าดังกล่าวสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะอะไรยังนับว่าดีที่สุด ส่วนอีก4ส่วนที่เหลือนั้นก็ตั้งอยู่ปลายยอดเขาสูงชะลูดปานเสาค้ำสวรรค์นั่นยังใหญ่โตปานจะรองรับได้ทั้งแผ่นฟ้าบนปลายยอดเขาแต่ละยอดก็มีพระราชวังและดูวิจิตรหรูหราปลูกสร้างเอาไว้ สี่ส่วนของตำหนักฟ้าลิบนี้ถูกเรียกว่าวังแบ่งออกเป็นวังนภาวังปฐพีวังลี้ลับและวังเหลือง ความสัมพันธ์ของแต่ละวังนั้นดำรงอยู่ในรูปแบบของการประชันขันแข่ง เช่นเดียวกับอัจฉริยะผู้บรรลุถึงขอบเขตเซียนก่อนอายุ 40 ปีที่ตำหนักฟ้าลี้ลับจะทำการคัดเลือกกันวันนี้พวกมันก็จะถูกคัดแยกไปยังวังทั้งสี่ อัจฉริยะที่ถูกแยกออกไปยังวังทั้งสี่ก็ต้องทำการแข่งขันกับอัจฉริยะที่อยู่ในวังเดียวกันเพื่อช่วงชิงสิทธิ์ในการเข้าสู่แดนลับเซียนแน่นอนว่าแต่ละวังนั้นก็ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมแดนลับเซียนจำนวนเท่ากัน หืม ทันใดนั้นคล้ายต้นหลิงเทียนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาจึงแหงนหน้ามองขึ้นไปยังขอบฟ้าทิศทางหนึ่งทันที เพียงหันมองไปปราดเดียวเขาก็แลเห็นว่ามีร่างหนึ่งกำลังเหินนำกลุ่มคนมาแต่ไกลและร่างที่ว่าก็เป็นคนที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาดี ส่วนด้านหลังที่เหินลอยติดตามคนคุ้นตาคนนี้มาก็เป็นชายหนุ่มสองคนและจากกลิ่นอายพลังที่แผ่ออกมาจากร่างพวกมันก็สมควรบรรลุถึงขอบเขตเซียนดั้งเดิมกระทั่งอาจจะสูงกว่านั้นไปแล้ว ส่วนชายที่เหินนำมาและต้วนหลิงเทียนคุ้นหน้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมันคือหลิวงงกวงอาวุโสลำดับสองของคฤหาสน์คลื่นคลั่ง วันที่ต้วนหลิงเทียนเข้าร่วมการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องหลิวหมกวงผู้นี้ก็คือผู้ดูแลการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่อง อีกทั้งยังคอยปกป้องต้วนหลิงเทียนอีกด้วย ตอนนั้นหลิวหงกวงเองก็พยายามทาบทามเขาให้เข้าร่วมกับคฤหาสน์คลื่นคลั่งไม่ต่างอะไรจากเริ่นจงที่ชวนเขาเข้าร่วมคฤหาสน์ข้ามฟ้าสุดท้ายเป็นต้วนหลิงเทียนที่ทำให้ทั้งสองต้องนกเพราะเขาเลือกจะเดินทางมายังตำหนักฟ้าลี้ลับแทน ตอนนี้พอเห็นหนึ่งในสองคนที่ว่าอีกครั้งใบหน้าต้วนหลิงเทียนรู้สึกร้อนวาบวาบขึ้นมาเล็กน้อยแม้จะปลอมตัวอยู่ก็ตาม ดูเหมือนว่าแดนลับเซียนจะเป็นอะไรที่ยั่วใจไม่น้อยกระทั่งหลิวหงกวงยังพาคนมาด้วยตัวเองแบบนี้ทั้งสองคนที่ตามหลังมันมาท่าทางจะเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่บรรลุด่านพลังเซียนดั้งเดิมหรือเหนือกว่านั้น สายตาต้วนหลิงเทียนตกไปยังร่างชายหนุ่มทั้งสองด้านหลังหลิวหงกวง นั่นคืออาวุโสหลิวจากคฤหาสน์คลื่นคลั่ง ไม่นานการมาของหลิวหงกวงก็ดึงดูดความสนใจของผู้คน คฤหาสน์คลื่นคลั่งจะให้กล่าวอย่างไรก็เป็นถึงขุมพลังชั้นสี่ที่ตั้งอยู่ในมณฑลฟ้าลี้ลับในฐานะผู้อาวุโสคนหนึ่งของคฤหาสน์คลื่นคลั่งก็เป็นธรรมดาที่ผู้คนจะจดจำหลิวหงกวงได้ ขุมพลังชั้นสี่ที่มาถึงก่อนกลับเป็นคฤหาสน์คลื่นคลั่งหากข้าเดามิผิดชายหนุ่มสอง คนที่ติดตามอยู่ด้านหลังอาวุโสหลิวสมควรเป็นยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นที่สุดสองคนของคฤหาสน์คลื่นคลั่งหลิวเจี้ยนกับหลี่เอิน หลิวเจี้ยนผู้นี้ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นถึงหลานชายของอาวุโสหลิวและไม่เพียงมากพรสวรรค์เท่านั้นอาวุโสหลิวยังไม่ขาดการอบรมสั่งสอนทำให้มันเป็นรุ่นเยาว์ที่มีพลังฝีมือสูงสุดในคฤหาสน์คลื่นคลั่งหลี่เอินผู้นี้ก็มิธรรมดาเช่นกัน แม้ตอนนี้พลังฝีมือของมันจักด้อยกว่าหลิวเจี้ยนแต่เป็นเพราะยังเยาว์กว่า ทั้งคู่ล้วนเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่มีอายุน้อยกว่า40ปี การที่ทั้งคู่มาพร้อมกับอาวุโสหลิวเช่นนี้ไม่พ้นหมายตาแดนลับเซียนของตำหนักฟ้าลี้ลับเป็นแน่ นั่นเป็นเรื่องธรรมดาแดนลับเซียน นี่ต่อให้เป็นขุมพลังชั้นสี่ก็มิอาจทานทนความยั่วยวนไหวหรอก ในขณะที่ผู้คนกำลังสนทนากันอย่างออกรสเหนือฟ้าพลันมีคนอีกกลุ่มเหินร่างมาถึงและยังเป็นคนจากขุมพลังชั้น 4ขุมพลังชั้นสี่นี้ก็เป็นอีกขุมพลังที่อยู่ในมณฑลฟ้าลี้ลับคฤหาสน์ดาบทรราช คนของคฤหาสน์ดาบทรราชมากันทั้งสิ้น4คนและผู้ที่เหินร่างนำมาก็เป็นชายร่างหนาบึกบึน จนขนาดตัวแทบดูไม่ต่างอะไรจากหลิวหมกวงที่ค่อนไปทางอ้วนทว่าด้วยความที่มันมีความสูงกว่าหลิวหมงกวงเป็นช่วงหัวจึงแลดูเหมือนยักษ์ย้ายปักหลั่น สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของมันก็คือดาบมือหมาที่สะพายอยู่ด้านหลัง เป็นดาบใหญ่ที่สมควรมีความยาวถึง3 มีและดูดุดันน่าเกรงขามนัก อาวุโสหลิวคฤหาสน์คลื่นคลั่งของท่านมาแต่หัววันเชียว หลังจากชายร่างบึกบึนที่สะพายดาบใหญ่สามีเหินร่างมาถึงมันก็มองกล่าวกับหลิวหมกวงพร้อมหัวเราะเบาๆทันทีเห็นชัดว่าสมควรรู้จักกัน อาวุโสหลินท่านมาแล้ว หลิวหมกวงที่แลเห็นชายร่างใหญ่สะพายดาบยักย้ายก็ไม่กล้าละเลยเร่งยิ้มทักทายกลับไปทันที อาวุโสหลินงั้นหรือ ทันใดนั้นเองไม่ทราบเสียงใครแว่วดังขึ้นมาหรือจะเป็นดาบผาสวรรค์หลินข่วงอาวุโสลำดับ3ของคฤหาสน์บาสราช สมควรเป็นเช่นนั้น เพราะถึงแม้อาวุโสหลิวจะเป็นเพียงอาวุโสลำดับ2ของคฤหาสน์คลื่นคลั่งทว่าพลังฝีมือกลับมิได้ด้อยไปกว่าอาวุโสหลักของคฤหาสน์คลื่นคลั่งและข้าคิดว่าคนที่ทำให้อาวุโสหลิวทักทายด้วยสุภาพเช่นนี้สมควรมีคนเดียวเท่านั้น หลินข่วงแม้จะเป็นอาวุโสลำดับ3ของคฤหาสน์ดาบสันราชทว่าอาวุโสหลักของคฤหาสน์บาสราชก็มิกล้าประมือกับหลินข่วงยามใช้ดาบผาสวรรค์เล่มเขื่องนั่น มิผิดข้าเองก็ได้ยินคำร่ำลือถึงอาวุโสลำดับ3ของคฤหาสน์ดาบทรราชมานานแล้วพลังฝีมือนับว่ามิได้ด้วยไปกว่าอาวุโสหลิวหงกกวงจากคฤหาสน์คลื่นคลั่งแต่ดูจากท่าทีที่อาวุโสหลิวปฏิบัติต่ออาวุโสหลินแล้ว น่ากลัวพลังฝีมือของอาวุโสหลินจะเหนือกว่าหาไม่แล้วอาวุโสหลิวคงมิสุภาพเช่นนี้ หัวข้อของบทสนทนาเริ่มเปลี่ยนจากหลิวงงกวงเป็นชายร่างบึกบึนสูงใหญ่ มันคือหลินข่วงอาวุโสลำดับ3ของคฤหาสน์ดาบซาด ด้านหลังหลินข่วงก็เป็นชายหนุ่ม2คนและอิสตรีนางหนึ่ง ชายหนุ่มทั้งสองนั้นรูปร่างและดูบึกบึนร่างใหญ่ทรงเดียวกันกับหลินข่วงเรียกว่าให้ความรู้สึกแข็งแกร่งของบุรุษเพศชัดเจน ส่วนอิสตรีที่ติดตามมาเป็นคนสุดท้ายนั้นไม่ได้แลดูอ่อนแอบอับบางอย่างอิสตรีทั่วไปทว่ารูปร่างกลับสมส่วนกระชับไร้ส่วนสวนกินให้ความรู้สึกร้อนแรงทรงพลังให้กลิ่นอายดุดันไม่ต่างบุรุษเพศ ทว่าที่สำคัญที่สุดก็คือใบหน้าของนางกลับงดงามยวนยั่วราวปีศาจสาวหว่างคิ้วให้ความรู้สึกยั่วยวนไม่น้อย เหมีอัจฉริยะที่อายุต่ำกว่า40ปีที่บรรลุถึงขอบเขตเซียน3คนเชียว ห่างออกไปไกลๆต้วนหลิงเทียนที่ชมดูอยู่อดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อยเพราะกระทั่งคฤหาสน์คลื่นคลั่งยังมีอัจฉริยะขอบเขตเซียนที่อายุต่ำกว่า40เพียงแค่2คนเท่านั้น ไม่ใช่แค่วันสองวันที่ต้วนหลิงเทียนมาพักอาศัยในมณฑลฟ้าลิ่วล่องเขาย่อมทราบถึงข้อมูลคร่าวๆของขุมพลังชั้น4ในมณฑลนี้ดีและทราบว่าทั้งคฤหาสน์บาสราชกับคฤหาสน์คลื่นคลั่งเป็นขุมพลังชั้น4ที่ตั้งอยู่ในมณฑลแห่งนี้ สตรีนางนั้น ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็พบว่าในบรรดารุ่นเยาว์ของคฤหาสน์ดาบทรราชมีสตรีมาด้วยนางหนึ่ง รูปโฉมของสตรีนางนั้นจัดได้ว่าอยู่ในหมวดหมู่ของโฉมงามล่มเมืองยิ่งกอบกับรูปร่างกระชับสมส่วนกลับกลายเป็นให้เสน่ห์ยั่วยวนใจคล้ายปีศาจสาวที่คอยลวงบุรุษมากลืนวิญญาณเรียกว่านางมาไม่ทันไรชายหนุ่มมากมายก็ล้วนหันไปสนใจแต่นาง วันนี้ตำหนักฟ้าลี้ลับเฟ้นหาอัจฉริยะขอบเขตเซียนที่มีอายุต่ำกว่า40ปีแน่นอนว่าผู้ที่มาก็ล้วนเป็นรุ่นเยาว์ที่มีอายุน้อยกว่า40ปีทั้งสิ้นและในบรรดารุ่นเยาว์ที่มาจำนวนบุรุษย่อมมากกว่าสตรี ให้มันได้อย่างนี้สิโลกแคบจริงๆต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นหลังจากที่หันมองไปอีกทางเพราะเขาเห็นร่างคุ้นตากำลังย่ำเวหาเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วยังนำพาผู้คนติดตามมาด้วยสองคนพริบตาก็มาหยุดใกล้ๆจุดที่หลิวหงกวงและหลินข่วงสนทนากัน ผู้ที่นำมานั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเริ่นจงจากคฤหาสน์ข้ามฟ้า ส่วนด้านหลังเริ่นจงเป็นชายหนุ่มหนูนาดดีสองคนเพียงทั้งคู่ยืนอยู่เฉยๆก็ให้ความรู้สึกสดชื่นน่าดู นั่นคนของคฤหาสน์ข้ามฟ้านี่ ชายชราที่นำมาคนนั้นสมควรเป็นเริ่นจง รองผู้นำคฤหาสน์ข้ามฟ้า ไม่ทันไรก็มีคนจดจำเริ่นจงได้ เมื่อเวลาผ่านไปคนของขุมพลังชั้นสี่อื่นๆก็เริ่มทยอยกันมาถึงทั้งหมดล้วนมีระดับอาวุโสของขุมพลังนำมาแน่นอนว่าส่วนมากก็พาอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่อายุต่ำกว่า40ปีมาด้วย 2-3 คน แน่นอนว่ายังมีขุมพลังชั้น4บางแห่งที่พาอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่บรรลุเซียนทั้งที่อายุน้อยกว่า40ปีมาถึง4คน เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงันแป๊บๆก็จะเที่ยงวันแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้วคนของตำหนักฟ้าลี้ลับสมควรมาเร็วๆนี้ล่ะ ไม่รู้ใครเป็นคนกล่าวขึ้นมา ทว่าทันทีที่เสียงของมันดังจบคำไม่ทันไรพลันมีเสียงแหวกฝ่าอากาศดังลงมาจากฟ้าคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้น